สวัสดีครับกิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับคลิปนี้ มาแบ่งปันสูตรนะครับ สูตร ลาวพัฒนานะครับ สูตรลาวพัฒนา ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับอยู่หน้าจอนี้ก็คือผลลาวพัฒนาย้อนหลังนะครับผม นี่งวดล่าสุดเมื่อวานวันที่7เนาะ ผมได้แบ่งปันสูตรไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นั่งเล่าให้ฟังอันนี้ก็จะมา เอาให้ดู เต็มจอเลยว่าคิดยังไงนะครับคำนวณยังไงนะครับผม แล้วเมื่อวานนี้ก็แตก2ตัวเน้นๆด้วยนะ08นะครับผม ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปวิดีโอนี้และคลิปวิดีโออื่นของกิตติด้วยนะครับ ดูเสร็จแล้วฝากคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันด้วยครับจะเข้าไปกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์ นะครับผม แล้วก็สุดท้ายถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากกดแชร์ด้วยนะครับ นะ มาเริ่มต้นกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นี่คือผลหวย4ตัวนะครับผลหวยลาว4ตัวนะ0827เห็นอะไรไหม เลขที่อยู่ด้านหลังคือเลขวินนะครับ ที่วงกลมก็คือตัวตั้งต้นนะครับนี่ ตัวตั้งต้นคือ หลัก10นะครับผมหลัก10นะ งวดวันที่8งวดวันที่7นะครับเพื่อทำนายผลวันที่8ก็คือ2ครับ มันมีสูตรอย่างหนึ่งครับสูตรแรกก็คือข้อ1ก็คือต้องเป็นหลัก10หลัก10เท่านั้นนะครับ ข้อที่2คือ จะมีเลขคู่กับเลขคี่ใช่ไหม เมื่อวานนะครับวันที่7เนาะตั้งต้นด้วยเลข7 7 8 9 0 1เลขคี่นับเดินหน้านะครับ7 8 9 0 1ผลออกมาก็คือ0827มีแค่เลข2มาคั่นกลาง <laughs> นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขคู่นะครับ ให้นับถอยหลังนะครับทีละแต้ม2 1 0 9 8แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย2 1 0 9 8มาดูผลย้อนหลังนะ อย่างงวดวันที่2เนี่ยเลข0นะครับ อันนี้ผมยังใช้สูตรเดือนหน้าอยู่นะ ผมยังใช้สูตรเดือนหน้ามันเลยเป็น0 1 2 3 4นะครับถ้าใช้สูตร0 9 8 7 6นะ มาดูผลนี่6 7 9นะครับ6 7 9แตก3ตัวจากเลข5ตัวนะ งวดนี้วันที่30เมษายนนะ9 0 1 2 3อันนี้ตามตรงเลยเพราะว่าเป็นเลขคี่นะนับเดินหน้านะครับผม